เป็นวันเริ่มต้น <coughs> ที่ภิกษุจะหยุดอยู่ในเทศกาลพรรษา จะหยุดอยู่เพราะว่าฤดูฝนเนี่ยภิกษุจะจาริกไปมันไม่สะดวก <coughs> จาริกคือต้องออก ปลีกวิเวกณที่ต่างๆ ของเดิมพระที่บวชมาในศาสนาเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ประจำที่ พระเขาเรียกอนาคาริกมุนีนักบวชผู้ไม่มีเรือน เขาไม่มีเรือนคือไม่มีวัด เขาออกจากบ้านมาแล้วก็แปลว่าจะออกจากเครื่องกังวล ในของเดิม <coughs> พระพุทธเจ้าออกบวชครั้งแรกพระองค์ก็ไม่มีวัด ออกบวชก็ไปเที่ยวศึกษาสำนักอาจารย์อาลาลดาบทอุทกดาบท แล้วฤาษีชีไพรในครั้งนั้นพระองค์ไปเรียนในศึกษาในสำนักนั้นๆและสำนักนั้นๆเขาก็มีอะไรมาก บางทีก็เพิงถ้ำบางทีก็หญ้ามุงพอได้อาศัยหลบแดดลมฝนไปเฉพาะ ตอนแรกๆเลยน่ะ เขาสันโดษมักน้อยมากๆเพราะมีแต่บาตร สบงจีวร เท่านั้นแล้วเดินทางไปในโลกกว้าง เขาไม่มีวัดเป็นที่สะสมสมบัติพัสถาน เพราะนั้นของเขาจะสันโดษมักน้อยจึงเห็นมรรคผลนิพพานบรรลุธรรมได้ง่ายเพราะกิเลสก็จะหลุดได้ง่ายเพราะหยาบๆเขาสลัดทิ้งแล้วแต่ปัจจุบันพอมีวัดขึ้นมันหนาขึ้นแหละ หนาขึ้นด้วยวัตถุทั้งหลายหนาขึ้นด้วยลาภยศสรรเสริญเงินทองข้าวของความสุขทั้งหลาย มันก็เลยไปเทียบกับครั้งพุทธเจ้าที่ว่าพระองค์จาริกไปณที่ต่างๆตอนแรกก็จาริกไปเรื่อย เมื่อบวชเข้ามาแล้วทุกคนที่ออกมาบวชก็จะต้องไปอยู่ตามโคนไม้ว่ะ ฉันยาดองน้ำมูดเน่า คือสมอผสมกับน้ำเยี่ยวโคนี่เป็นยารักษาโรค แล้วมีแต่ จีวร3ผืน มีบาตรลูกหนึ่งนี่คือสมบัติของพระ นั่นคือของเดิม เขาจาริกไปอย่างนี้แล้วโอกาสปฏิบัติธรรมก็สูงมากเห็นธรรมก็สูงมากเพราะเขาไม่มีเรื่องรุงรังไม่มีเรื่องที่ต้องบริหารจัดการมาก เขาเลยสบายเขาเรียกว่า จาริกไปในทิศทางต่าง คราวนี้มันเกิดเรื่องเมื่อถึงฤดูฝนเนี่ยชาวบ้านเขาก็หว่านข้าวหว่านกล้าลงในไร่ในนาเขาภิกษุเดินไปก็ไปเหยียบข้าวกล้าของชาวบ้าน เขาก็เลยด่า ชาวบ้านเขาด่าว่าดูรู้สิทธิ์พระสมณะโคดมพุทธเจ้า ในฤดูฝนแทนที่จะหยุดอยู่นกมันยังมีหยุดอยู่ในเวทาทำรวงรังพอหน้าฝนมันก็หยุดอยู่ แม้ศาสนาอื่นเขาอยู่ในอินเดียเขายังหยุดอยู่ในฤดูหน้าฝน3 เดือนแต่ท่านเหล่านี้จาริกไปเหยียบข้าวน้ำของชาวบ้านเขาข้าวกล้าชาวบ้านเขา ไม่รู้จักระมัดระวังไปเหยียบมาลงแมลงที่มันอยู่ในดินมากเขาด่าเอา ก็เลยเป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าสอนว่าถ้าอย่างนั้นภิกษุเมื่อ ถึงฤดูฝน3 เดือนให้ถึงหยุดอยู่เป็นที่จึงเรียกว่าจำพรรษาณที่นั้นนั้นที่นั้นนั้นก็หมายถึงว่าถ้าไปหยุดอยู่ตำนาใครสวนใครไร่ใครป่าตรงไหนถ้ามีคนศรัทธาเขาให้เอา หญ้ามาพำเพิงเพิงเพิง แล้วก็ทำเพื่อให้อยู่อาศัยเท่านั้นอันนี้คือของเดิม คราวนี้พระก็มีอิสระพอออกพรรษาท่านก็ไปจาริกไปอีก ไม่มีขัดข้องเหมือนนกมีปีกกระหางบินไปในโลกกว้างนี่คือประเพณีเดิมๆเลย ซึ่งจะเอาเมืองไทยมาตัดสินไม่ได้เมืองไทยไม่ใช่มันผิดหมดแล้ว มันเพี้ยนหมดแล้ว คราวนี้พอจาริกไปดังนี้แล้วพุทธเจ้าก็เลยมีพุทธานุญาตว่าเมื่อถึงฤดูการเข้าพรรษา3 เดือน หรือฤดูฝน3 เดือนให้หยุดอยู่เป็นที่3 เดือนแล้วอธิษฐานอยู่ประจำ ไม่ให้จาริกไปณที่อื่นตลอดไตรมาส3 เดือน คราวนี้ก็เลยมีโอกาสของชาวบ้านที่จะศึกษาธรรมะ เข้าไปศึกษาธรรมะกับพระสงฆ์องค์เจ้าในที่นั้นๆท่านก็จะแนะนำสั่งสอนหลักธรรมให้ชาวบ้านนี่เป็นโอกาส ของเดิมก็เป็นอย่างนี้ ในพรรษาจึงมีชาวบ้านก็เข้าไปศึกษาธรรมะกับพระ ก็ได้รู้จักธรรมะ อันนี้คือเหตุปัจจัยที่ว่ามีประโยชน์ เพราะถ้างั้นท่านออกพรรษาท่านก็จะจาริกไปในทิศทางต่างๆแต่ปัจจุบันนี่เอาเข้าพรรษาออกพรรษาพระอยู่ที่เก่าจนตายไปเลย จึงไม่มีเข้าพรรษาออกพรรษาจึงไม่มีค่าอะไรเข้าเพราะว่าเขาจะเข้าอยู่ที่นั้น3 เดือนแล้วก็ออกจากที่นั้นไป ไม่อะไรอาวรณ์ในที่อยู่ที่อาศัยอีกคือไปเลยจาริกไปโดยที่ไม่มีกังวล แต่ปัจจุบันนี้พระทำตัวเหมือนชาวบ้านเลย ต้องมีที่อยู่ของตัวเองต้องมีตำแหน่งของตัวเอง มันก็เลยรุงรังเหมือนชาวบ้านที่มีลูกมีเมียมีสมบัติพัสถานเกาะเกี่ยวกังวลไปหมดอะ มันจะหาอิสระแบบเดิมไม่ได้อีกแล้ว ก็มีแต่มัวเมาหมกมุ่นและสะสมแบบโยมสะสมโยมสะสมทรัพย์พระก็สะสมทรัพย์โยมสะสมเงินพระก็สะสมเงิน สะสมที่อยู่อาศัยสะสมอาหารการกินสะสมทุกอย่าง คราวนี้เลยไม่เหมือนเดิมเลยครับนี่ ศาสนาพุทธเจ้าที่สอนมาก็ไม่ใช่ละ เริ่มเพี้ยนไป จะเพี้ยนหนักเข้าไปอีกคราวนี้ต้องหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น เพราะกิเลสมันจะหนาตามวัตถุที่เกิดขึ้นเลย ยิ่งมีวัตถุเจริญมากเท่าไหร่จิตใจก็ต่ำอยู่ใต้วัตถุมากขึ้นเท่านั้น คราวนี้เรื่องของเก่าที่ว่าหยุดจำพรรษาของพรรษามันก็เลยแทบไม่มีค่าอะไรเลย เพราะของเก่านั้นจะให้หยุดเพื่อจะได้แนะนำสั่งสอนชาวบ้านที่นั้นๆชาวบ้านในศึกษาธรรมะก็จะลึกซึ้งขึ้นอันนี้คือหลักเดิม คราวนี้หลักที่ว่า อธิษฐานพรรษาอธิษฐานนี่สำคัญ อาจารย์แปลว่าตั้งใจมั่นเหมือนคนเราถ้าไม่มีตั้งใจมั่นมันทำอะไรไม่สำเร็จ การตั้งใจมั่นจึงเป็นสิ่งที่สำเร็จเลยมีสัจจะเขาเรียกสัจจะอธิษฐานคนเราจะอยู่ด้วยกันต้องมีสัจจะจริงใจต่อกันจริงกายจริงวาจาจริงจริงจริงวาจาจริงกายคือมือจริงใจมันมีจริงสามจริง คือพูดจริงคือทางปาก ทำจริงคือทางกายคิดจริงคือทางใจ เรื่องใดที่เป็นเรื่องจริงก็จะอยู่ด้วยความจริงต่อกันและอยู่ด้วยกันก็ไม่หน้าไหว้หลังหลอกตลบตะแลงกันคือจริงใจต่อกัน แล้วจริงต่อตัวเองจริงต่อหน้าที่ที่จะรับผิดชอบจริงต่อตำแหน่งเราเป็นอะไร อย่างทางโลกเขาเป็นสามีก็จริงในท่าที่สามีจริงภรรยาหน้าที่ภรรยาจริงพ่อแม่หน้าที่พ่อแม่จริงลูกเป็นหน้าที่ของลูกจริงผู้นำเป็นหน้าที่ผู้นำจริงผู้ตามเป็นในผู้ตามเรียกว่าจริงต่อหน้าที่เขาเรียกสัจจะคือความจริงต่อหน้าที่คนเราถ้ามีรู้จักหน้าที่ว่าจริงแล้วนี่นะ ก็ไม่ต้องไปร้องเรียกให้คนอื่นมาจริงเราจริงซะก่อนแล้วคนก็จริงไปเอง ถ้าคนนั้นทำจริงต่อหน้าที่ก็เรียกคนก็นับถือ ถ้าเป็นพ่อแม่เป็นปูชนีบุคคลมีเมตตากรุณามุทิตาเบิกขาต่อลูกลูกก็กตัญญูกตเวทิตานี่คือจริง เขาจริงโดยธรรมเลยคนนี้ แล้วมีศีลมีธรรมก็มีหิริโอตปะมีอายบาปกลัวบาปถ้าเรื่องบาปก็ไม่กล้าทำในที่ลับและที่แจ้ง ไอ้นี่คือจริงโดยธรรมโดยศีล ก็ไม่ต้องขอจากพระพระก็ไม่จำเป็นต้องให้ศีลพระโยมเนี่ยมีศีลก็ศีลห้าก็รู้อยู่แล้วฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดในกามโกหกสุรา ก็รู้แล้วก็รักษาเอา นี่มีสัจจะในการจะรักษาศีลศีลมันก็คุ้มครองผู้นั้นให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นทั้งมวลเพราะรักษาศีลศีลต้องรักษาผู้นั้นผู้นั้นไม่รักษาศีลศีลไม่รักษาผู้นั้นผู้ใดรักษาศีลศีลรักษาเขาเขาจะเย็นแต่ถ้าเขาไม่รักษาศีลศีลไม่รักษาเขาจะร้อนเพราะศีลเป็นเครื่องตัดสินตัดบาปตัดเวรตัดโทษตัดทุกข์ตัดภัยตัดเสนียดตัดจันไรตัดทุกอย่าง ตัดกังวล ถ้าเราไม่มีศีลมันจะกังวลมันจะวุ่นวายเดือดร้อนไปฆ่าเขาเขาฆ่าเราไปฆ่าเขาติดคุกติดตารางก็เดือดร้อนทั้งชีวิตเขาชีวิตเราและทรัพย์สมบัติเราต้องวิบัติไปต้องไปต่อสู้คดีความไปฆ่าทำลายชีวิตบุคคลอื่นสัตว์อื่นก็จะเดือดร้อนใจทรัพย์เขาทรัพย์เรา ถ้าเรารักษารักของเขาคนอื่นก็รักของของเขาเราเคารพในสิทธิเสรีภาพของคนอื่นไม่ละเมิดสิทธิของเขา เราให้เกียรติเขาทรัพย์ของเขาเราไม่ละเมิดคนของเขาเราไม่ละเมิดอย่างนี้ก็เรียกเคารพในสิทธิเสรีภาพของกันและกันก็เรียกว่าไม่ลักไม่ขโมยไม่แก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันมันก็มีความสุขทั้งเขาทั้งเราทรัพย์ของเราได้มาก็อยู่เย็นทรัพย์ของเขาได้มาก็อยู่เย็นเคารพในสิทธิของกันและกันเช่นนี้แล้วก็อยู่เย็นศีลอย่างเดียวก็ทำให้เย็นได้แม้แต่สามีภรรยาบุตรีบุตรเจ้าก็จริงใจต่อกันซื่อสัตย์ต่อกันมั่นใจต่อกัน แล้วก็เป็นคนที่มอบกายมอบใจให้กันและกันได้ไม่ทำลายน้ำใจกันและกันก็นี่ว่ามีศีลคือไม่นอกกายไม่นอกใจกันจริงใจต่อกัน มั่นใจต่อกันไม่ต้องสาบานว่าจะรักจริงหรือไม่จริงแต่ขอให้มีความจริงอย่างเดียวไม่ต้องตั้งสัตย์สาบานแต่ขอให้มีสัจจะคือความจริงคนมีความจริงแล้วนี่เนี่ยอย่างน้อยๆมันทำให้เป็นบุคคลที่น่านับถือถ้าเขาเป็นพ่อคนแม่คนลูกหลานดูก็ว่า พ่อทำตัวน่านับถือแม่ทำตัวน่านับถือเพราะซื่อสัตย์ต่อแม่ซื่อสัตย์ต่อพ่อ แม่ก็ซื่อสัตย์ต่อพ่อพ่อซื่อสัตย์ต่อแม่ลูกมันก็ดูพ่อแม่เป็นเกณฑ์ว่าเขาซื่อสัตย์เขาจริงใจต่อกันเช่นนี้เช่นนี้แล้วลูกก็เคารพพ่อแม่ได้เต็มร้อยแต่ถ้าพ่อ ไม่ นอกใจพ่อนอกใจแม่ไอ้ลูกมันก็ไม่นับถือ พ่อยังนอกใจแม่พ่อไม่มีศีลไม่มีธรรมลูกมันก็ขาดความเคารพนับถือในพ่อแม่ ผู้นำถ้าไม่มีศีล ผู้น้อยมันก็ไม่นับถือมันก็รังเกียจพระถ้าไม่มีศีลโยมก็รังเกียจเพราะนั้นเรื่องของการมีสัจจะคือมีศีลเนี่ยมันก็จะมาตั้งตรงนี้เอง คราวนี้ไอ้เรื่องตัวนี้ก็เหมือนกันเรื่องคำพูด พูดสิ่งใดที่จะเกิดประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นสมัครสมานไมตรีคือปากเนี่ยมันสามารถผูกใจได้ทำลายได้ปากเนี่ย มันสามารถทิ่มตำทำให้เจ็บช้ำน้ำใจอกหักเจ็บช้ำหลอกลวงตลบตะแลงของปากเนี่ย เป็นตัวผูกได้เป็นทูตที่ทำให้ชื่นใจได้ร้อนใจได้มีเวรมีภัยได้ เผาไหม้จิตใจจนหาความสงบไม่ได้ปากนี้สามารถพูดให้คนเห็นแจ้งได้สามารถพูดให้คนร้องไห้ได้พูดให้คนหัวเราะได้แล้วพูดให้คนลุ่มหลงได้พูดให้คนฉลาดได้พูดให้คนโง่ได้พูดให้คนเกลียดได้พูดให้คนชังได้ พูดให้คนน้อยเนื้อต่ำใจได้ปากเนี่ย มันสามารถหาเงินได้บางคนใช้ปากอย่างเดียวร้องรำทำเพลงก็พูดเนี่ยเขาใช้ปากหาเงินได้บางคนใช้ปากอย่างเดียวได้เงินได้ทองได้ทรัพย์มากมายนักแต่ม้วนปากอย่างนี้ติดคุกติดตารางเพราะปากแตกแยกจากพี่น้องญาติมิตรคนรักของรักเพราะปาก ปากจึงสามารถที่จะสื่อรักได้ สื่อสารระหว่างประเทศต่อประเทศคือทูตเนี่ยต้องอาศัยสื่อปาก เนี่ยราชทูตเนี่ยทูตคือปากเนี่ย สามารถที่จะทำให้เกิดสงบสุขแก่ประเทศชาติบ้านเมืองได้โลกนี้จะเดือดร้อนเขามีการทูตเพื่อระงับสงครามระหว่างประเทศก็ต้องใช้ปากเพราะนั้นปากนี้สามารถระงับบาประงับเวรระงับภัยระงับโทษระงับทุกข์ได้แต่ปากอย่างเดียวเนี่ยปากบักทำเนี่ยไอ้ทำเนี่ย มันไอ้สีจิ้นผิงมันเที่ยวระรานไปหมดปากอย่างเดียวมันเดือดร้อนหมดทั้งโลก ปากอย่างเดียวถ้าผู้นำใช้ปากไม่เป็น ปากไม่เป็นนี่มันทำมันตาเขียวตาแดงด่าคนหนึ่งเนี่ยเหมือนประยุทธ์แกปากแกอย่างเงี้ยปากไม่ดีปากแมว ก็เรียกว่าคนเกลียดเกลียดที่ปากปากไม่มีเสน่ห์ปากพูดไม่มีเมตตาไม่มีมหานิยมมีแต่เอะอะมะเทิงมึงมาพาโวยแล้วโกรธเครื่องชิงชังปากเนี่ยบางทีมันทำลายบุคลิกภาพของคน เป็นทำลายเสน่ห์ของคนทำลายความรักความเคารพนับถือคนคนใหญ่เท่าไหร่ถ้าไม่ระวังปาก ปากจะเป็นมหาวิบัติทันทีเลยเป็นขุดหลุมฝังศพที่ปาก ปากสามารถขุดหลุมฝังตัวเองได้ปากสามารถที่จะทำความสงบร่มเย็นเป็นขุมทรัพย์ขุมทองขุมเจริญขุมรุ่งเรืองได้พระพุทธเจ้าใช้พระโอษฐ์ปากแสดงธรรม45พรรษา พระองค์ใช้ปากทั้งนั้นแล้วเดี๋ยวนี้หลักคำสอนพระองค์ก็เกิดจากปากพุทธเจ้าโอษฐ์พุทธเจ้าเขาเขียนเป็นตำราพระไตรปิฎกขึ้นมาพระไตรปิฎกพระก็จะต้องเอาปากอีกสื่ออีกอะสื่อหลักธรรมของพระพุทธเจ้าให้มวลชน ปากจึงเป็นที่เกิดของกุศลความฉลาดทั้งมวล ปากจึงเป็นที่ทำบาดจิตบาดใจยิ่งกับมีดบาดอะไรทั้งหมด บาดเนื้อบาดหนังก็ดูขึ้นทั้งนอกแต่ปากสามารถบาดใจ เจ็บช้ำร้องไห้เสียใจเป็นทุกข์ได้สารพัดอย่าง เพราะนั้นท่านถึงบอกให้สำรวมปาก รู้จักปากตามปากมันมีเข้ามีออกกินเข้าไป รูนี้แล้วออกมารูนี้ กินเข้าไปแล้วคายออกมากินเข้าไปแล้วพูดออกมา ไอ้ปากมันมีเข้ามีออก มันเข้ามันออกเนี่ยถ้าไม่ระมัดระวังไอ้สิ่งเข้ามาเนี่ยมันทำลายเลย สิ่งเข้ามาถ้ามาระวังกินเหล้าก็ต้องปากกินยาบ้าก็ต้องปาก เพราะนั้นจะทำดีก็ต้องปากเหมือนกัน จะพูดก็ต้องปากเช่นเดียวกันเพราะนั้นปากนี้สามารถสื่อสร้างสรรค์สื่อฉลาดสื่อสงบสื่อร่มเย็น เป็นที่ที่จะทำให้คนรู้จักคนก็คือปากถ้าไม่พูดกันมีแต่ มันก็ไม่รู้เรื่องกันนั้นปากจึงเป็นตัวสื่อที่สงบสุขสื่อมิตรภาพมิตรจิตมิตรใจสื่อรักคือปากเนี่ย พูดดีเป็นสีเกตัวพูดไม่ดีมีสีออกจากปาก พูดดีเป็นสง่าราศีแก่ตน เป็นคนเคารพเป็นคนรักเป็นคนนับถือเป็นคนกตัญญูเป็นคนรู้คุณพูดดีเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจ พูดไม่ดีเป็นน้ำร้อนลวกดวงใจ ปากนี่ถ้าคนระมัดระวังแล้วมันเป็นทั้งศีลเป็นทั้งธรรมเป็นทั้งสงบเป็นทั้งสุขเป็นทั้งเจริญเป็นทั้งรุ่งเรืองเพราะนั้นในเทศกาลภาษาถ้าเรามีแค่ดูแลปากดูแลกายกายไม่ทำชั่วทั้งสิ้นทั้งมวลปากเราไม่พูดชั่วทั้งสิ้นทั้งมวลใจมีหนึ่งเดียวไอ้ใจมันคิดออกได้และมันคิดเข้ามาได้ใจ ไม่ใช่อันนี้ แต่ใจมันมีตัวรู้เนี่ยรู้อยู่รู้สุขรู้ทุกข์รู้บุญรู้บาปรู้ดีรู้ชั่วรู้พอใจรู้ไม่พอใจอันนี้ไม่เกี่ยวกับศาสนาไม่เกี่ยวกับพุทธไม่เกี่ยวอิสลามไม่เกี่ยวกับคริสต์ เพราะไอ้ใจนี่มันมีทุกคน ใจดีใจร้ายใจสุขใจทุกข์ใจบุญใจบาปใจร้อนใจเย็น พอใจเต็มใจอิ่มใจสุขใจดีใจเสียใจเศร้าใจ ทุกข์ใจคือใจนี่จะเป็นตัวรวบรวมอะไรทั้งหมดรวบรวมทั้งกองขยะเน่าเหม็นขัดเคืองขุ่นมัวเศร้าหมองคือใจ แต่ใจผ่องใสสดชื่นผ่องใส แล้วสง่า มีราศีจากใจผ่องใสจากใจจริงใจจากใจ ถ้าจริงใจจากให้มันเบ่งแบนบานจากใจออกมาทางหน้าก็ดีทางตาก็ดีแปลว่าใจดี ถ้าใจดีมันก็เบ่งออกมาทางสีหน้าและแววตา เรียกราศีดีแปลว่า ใจดีถ้าใจเลว มันก็จะออกจากนี่เช่นเดียวกันปากมันก็จะเลวถ้าใจเลวมันก็จะพูดเลวทำเลวคิดเลว ถ้าใจดีมันก็จะพูดดีทำดีคิดดีเพราะใจถ้าคนรักษาได้ รักษาใจได้ก็เรียกว่ารักษาศาสนาได้รักษาตัวเองได้รักษาทรัพย์ได้รักษาสุขรักษาเจริญรักษามิตรภาพมิตรจิตมิตรใจได้แต่รักษาใจไม่ได้ทุกสิ่งรักษาไม่ได้หมด ใจจึงเป็นศูนย์รวมของอะไรอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าไม่มีใจก็มาไม่ได้ตั้งใจมาตั้งใจฟังตั้งใจไปตั้งใจดูตั้งใจทำงาน ตั้งใจอยู่ด้วยกันถนอมน้ำใจกันและกันดูแลกันและกันคือใจเนี่ยถ้าดูดีแล้วรักษาดีแล้วเนี่ยเป็นที่พึ่งแก่คนได้ใจที่รักษาไม่ดีมันก็ทำลายตัวเองได้เพราะนั้นเรื่องใจ ในเทศกาลนะว่าให้ตั้งใจ ใจที่ตั้งแล้วย่อมนำความสุขความเจริญให้บุคคลนั้นใจที่ไม่ตั้งแล้วย่อมนำความทุกข์ให้แก่คนได้หลากหลายเพราะนั้นบุคคลถ้ามีใจแล้วทำยังไงจะดูแลรักษาใจให้ดี ต้องไม่ทำให้สกปรก ไม่ทำให้เศร้าหมองร่างกายสกปรกยังอาบน้ำได้ใจสกปรกจะทำอย่างไร ใจสกปรกต้องใช้ศีลธรรมสำหรับชะล้างอาบให้กับใจ คราวนี้ใจสกปรกถ้าเราเอาของสกปรกใส่เข้ามายิ่งสกปรกเข้าไปใหญ่ ไม่เคยล้างเลย หน้าตาเรายังล้างตัวเรายังล้างแต่ใจไม่เคยมีล้าง มีแต่เอาสิ่งสกปรกใส่เข้าไป สิ่งสกปรกก็คือรูปสกปรกเสียงสกปรกกลิ่นสกปรกรสสกปรกความคิดสกปรก ใจมันก็รับแต่ของเลวๆคนนี้ แล้วไม่มีใครไปซักฟอกใจ ฟอกสิ่งอื่นได้ล้างสิ่งอื่นได้แต่ใจไม่เคยล้าง เมื่อไม่ล้างใจใจก็เน่าก็เหม็นก็สกปรกตัวเองอาศัยอยู่ก็ร้อนใจเหม็นคนอื่นอยู่ใกล้ก็เหม็น เพราะว่าใจเน่าใจเหม็นใจสกปรก แต่เราไม่เคยดูแลรักษาใจ เราหาบ้านให้ใจให้กายอยู่ได้เราหารถให้กายนั่งได้เราหาลูกหาเมียให้กายได้แต่ใจเราไม่เคยหาอะไรให้เขาเลย เราไม่เคยหาอะไรให้ใจ และใจจะหาอะไรถึงจะถูกต้องต้องหาเสื้อผ้าสิ เสื้อผ้าของใจก็คือศีลคือธรรม คือสัจจะคือความจริงคือหิริโอตตัปปะอายบาปกลัวบาปใจที่อายบาปกลัวบาปจะเป็นใจดีใจที่ไม่กลัวบาปจะเป็นใจหน้าด้าน ใจด้านใจมึน ใจที่ไม่มีหิริโอตตัปปะเป็นใจดำ ใจดำใจเค็มใจร้อนพวกนี้ใจบาปถ้าใจเย็นใจสะอาดโปร่งใสตรวจสอบใจได้เขาเรียกใจบริสุทธิ์ใจผ่องใสคราวนี้ใจสะอาดได้ต้องมีการกรอง กรองเหมือนน้ำที่มันสกปรกเราต้องมีการกลั่นกรอง กรองเสียก่อนจะทำ กรองเสียก่อนจะพูด กรองเสียก่อนจะคิด ถ้าไม่กรองเสียก่อนแล้วมันจะทำโดยที่ไม่รู้ภาษา ไม่รู้ภาษาว่าควรทำอย่างไรไม่ควรทำอย่างไร ถ้าคนไม่รู้ภาษาเรียกว่า ไอ้นี่มันไม่รู้ภาษาคนมันรู้แต่ภาษาหมาผมบางคนว่างั้น เพราะใจนะไม่ถูกขัดเกลาให้ดีไม่รู้จักว่าจะทำอย่างไรให้เกิดดีได้ เลยไม่ได้กรอง จะทำโดยไม่รู้จักคิด ไม่คิดก่อน แล้วไม่ให้รอบคอบเสียก่อนแล้วไปทำเลย ไม่คิดให้รอบเสียก่อนพูดออกไป แปลว่าไม่ได้กรอง ใจที่ดีต้องกลั่นกรองแล้วกรองแล้วมันจะเดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนคนอื่นไหม ทำแล้วคนอื่นเดือดร้อนไหม ทำแล้วคนอื่นแล้วตัวเองเดือดร้อนไหม ถ้าทำเดือดร้อนตัวเองหรือคนอื่นก็ต้องหยุด ถ้าจำแล้วดีแล้วทำแล้วดีแก่คนอื่นและตัวเองก็ต้องทำเพราะฉะนั้นทำก็หมายถึงว่าทำให้เป็นนั่นแหละ ทำก็มือทำ ทำก็คือกายทำใจทำปากก็ทำเหมือนกัน ให้ทำ ปากสอนให้ทำ ทำก็เลยเป็นธรรมผู้เป็นธรรมนั่นแหละเขาเรียกใจมีธรรม ทำอะไรล่ะทำดีทำซื่อสัตย์ทำตรงทำอดทำทนทำขยันทำหมั่นทำเพียร ทำเก็บหอมรอมริบประหยัดมัธยัสถ์ทำเอื้อเฟื้อทำเผื่อแผ่ทำเจือจาน ทำดูแลทำรักษาทำปกป้องทำคุ้มครองสิ่งที่ได้มาแล้วดีแล้ว แล้วเอาสิ่งที่ได้มาแล้วเดี๋ยวบูชาคุณผู้มีพระคุณคือมารดาบิดาผู้มีศีลมีธรรมแล้วก็เอาธรรมนั้นแหละทรงธรรม แล้วเป็นแบบฉบับให้คนอื่นทำตาม อันนี้คือทรงธรรม เพราะคนทำมีธรรมเนี่ยแปลว่าจากใจธรรม ใจดีแล้วมันก็เลยทำดีพูดดีคิดดีหมดเลย เพราะนั้นในเทศกาลพรรษาชาวพุทธเราจะต้องมาเริ่มสามทางอันนี้ กายวาจาจิต กายตรงไปตรงมาไม่คดในข้องอในกระดูก ถ้าจะผิดศีลผิดธรรมทางกายเนี่ยถ้าชั่วฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติในกามก็กายเนี่ยมันจะทำผิด ถ้ามันทำคดคดงองอเหมือนงูเนี่ยมันก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน คนคดกายคด ทำคดคดงองอทำเลวเขาเรียกคดถนนมันคดคดอันตรายถ้าตรงไปตรงมากายตั้งตรง หน้าที่ที่ตรงรับผิดชอบที่ตรง ตรงไปตรงมา เรียกคนดีจะมีความตรง คนคดหาความดีไม่ได้ เพราะนั้นกายจะต้องตรงไปตรงมาทำอะไรตรง ทางกายก็ทำหน้าที่ตรง ตรงต่อความเป็นลูกตรงต่อความเป็นแม่ตรงแต่ความเป็นสามีตรงต่อความเป็นพระเป็นโยม อันนี้เขาเรียกกายตรง วาจาตรงก็พูดตรงไปตรงมา ไม่มีตลบตะแลงตอแหล แต่โลกในโลกมันจะตอแหลกันโกหกกันตลบตะแลงกัน แล้วพูด ไม่มีศีลมีธรรมเพราะนั้นวาจาไม่ตรง มันจึงได้แต่ของคดคดงองอเข้ามาได้ของเลวๆเข้ามาทางวาจา และใจมันก็ต้องตรงอีกเพราะนั้นเรื่องดีในศาสนาพุทธเทศกาลที่จะเข้าพรรษานี้จึงมอบสิ่งนี้ให้ท่าน ก็คือดีสามดีเนี่ยดีกายรักษาให้มั่นคงดีวาจาพูดดีพูดดีคือพูดสมัครสมานไมตรีพูดซื่อสัตย์ซื่อตรงไม่พูดเลวไหลไร้สาระเพ้อเจ้อ พูดแต่อ่อนหวานสมัครสมานไมตรีจิตเมตตาภาพตรงไปตรงมานี่วาจาดีแล้วใจก็ดี คิดดีคือไม่คิดเอาของเขา คิดจะรักษาสิ่งที่มีอยู่แล้วไม่ให้เดือดร้อนไม่ให้วิบัติ แล้วว่าคิดดีคือไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนคิดแล้วก็ตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนด้วยเขาเรียกคิดดีทำดีและพูดดีเมื่อเรามีดีสามดีนี้ไม่ต้องไปหาอะไรของดีจากภายนอกไม่หาน้ำมูกน้ำมนต์ไม่หาพระเครื่องรางของขลังมาแฝงไม่ต้องเพราะเขามีดีอยู่แล้วสามดีทุกคนดึงความดีเป็นศักยภาพในตัวเองออกมาเป็นเสน่ห์เป็นเมตตาเป็นมหานิยมเป็นความดีอยู่ในตัวเองก็จะดูดเอาแต่ความดีเข้ามา คนเลวก็ดูดเอาสิ่งที่เลวเข้ามาดูดคุกดูดตารางดูดมีดดูดปืนดูดเวรดูดภัยเข้ามา คราวนี้คนดีก็จะดูดเอาทรัพย์ดูดเอาคนดีดูดเอาสิ่งที่ดีคนรักก็ดีสิ่งแวดล้อมก็ดีจิตใจก็ดี เลยไปดีมาดีอยู่ดีเพราะนั้น ในเทศกาลจะเข้าพรรษานี้ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจดีทั้งสามประการคือพูดดีทำดีแล้วคิดดีแล้วความดีนี้จะปกป้องผองเกศาให้ท่านทั้งหลายพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นทั้งมวลอุปสรรคทั้งสิ้นทั้งมวลจะมาลายสิ้นด้วยการตั้งใจดีและจะพูดดีทำดีไปไหนก็มีดีแล้วก็ไปดีมาดีภาษาพระยะสุขโต ท่านทั้งหลายจงอยู่ดีถ้าอยู่ก็อยู่ดีถ้าไปก็ไปดีถ้ามาก็มาดีดังนี้เทินยะถาวาริวาหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณีโชติระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะพิวาทนาสิสนิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังภะลัง